สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับเราก็จะมาแกะกล่องลองใส่นะครับ เป็นตัวกรองอากาศนะครับเป็นกรองอากาศผ้าจากแบรนด์ Data Tech Tornado นะครับ Air Filter หลังจากที่เรานะครับแต่งรถมาในแนวของความสวยงามการใช้งานในแบบทัวริ่งนะครับอันนี้ก็อยากลองมั่งนะครับการแบบถ้าเราจะเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ให้มันขี่สนุกขึ้นดีขึ้นเราควรที่จะทำอันไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ผมก็เริ่มลองศึกษาดูทำความเข้าใจพวกระบบ ของชุดข้างว่ามันทำงานยังไงอะไรอย่างงี้ครับจริงๆผมก็เริ่มมาศึกษาเอาตอนนี้แหละครับ ก็เลยลองเริ่มต้นจากตัวกรองอากาศก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นแบรนด์จาก Data Tech นะครับนี่แถมสติกเกอร์ให้ด้วย สำหรับกรองเดิมนะครับก็วัสดุมันจะเป็น ทำจากกระดาษนะครับเขาเรียกว่ากรองกระดาษแต่ตัวนี้ที่ผมสั่งมาเป็นกรองผ้านะครับ จริงๆมันก็จะมีตัวเป็นสแตนเลสนะครับซึ่งราคาก็จะสูงกว่านี้นิดหน่อย มีให้เลือกหลายแบรนด์นะครับอันนี้ผมก็เลยเลือกเป็นแบรนด์นี้นะครับ สาเหตุที่เลือกเป็นกรองผ้าก็เพราะว่ามีเพื่อนๆนะครับเขาแนะนำว่ากรองสแตนเลสนะครับมันดูดอากาศได้ดีกว่าได้ flow กว่าแต่ว่ามันก็ดูดฝุ่นเข้าไปได้มากกว่าพวกกรองผ้าและกรองกระดาษนะครับในระยะยาวอาจจะส่งผลต่อเครื่องได้นะครับ อันนี้ก็สุดแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับว่าเราจะเลือกใช้แบบไหน แล้วสำหรับแบรนด์ Data Tech นะครับตัวนี้ทางร้านก็เคลม ให้ว่าอายุการใช้งานนะครับได้ถึง 100,000 กิโล แล้วก็ถอดล้างทำความสะอาดได้โดยใช้แค่น้ำเปล่าถ้าเสร็จจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ลองไปใส่กันแล้วก็จะลองไปขับเทสดูนะครับว่าอากาศจะไหลดีได้กว่ากรองกระดาษเดิมหรือเปล่านะครับ จริงๆมันก็จะมีอีกแบรนด์หนึ่งนะครับเป็นถ้าเป็นตัวกรองอากาศผ้าจะเป็นสีแดงนะครับทุกคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่นะครับว่าเป็นแบรนด์ไหนแต่ของผมก็คือผมเลือกเป็นแบรนด์นี้นะครับพอดีผมชอบสีน้ำเงินมากกว่าสีแดงนะครับ ราคาก็ต่างกัน นิดหน่อยนะครับหลักร้อย แต่ถ้าเป็นกรองอากาศเดิมนะครับกรองอากาศจากศูนย์จะราคาจะไม่แพงประมาณถ้าจำไม่ผิดประมาณ 200-300 บาทประมาณนี้นะครับแต่ว่าจะต้องเปลี่ยนทุก 10,000 กิโลเมตรแต่สำหรับ พวกกรองแต่งแบบนี้ครับกรองผ้าแบบนี้เขาเคลมว่าแบบสามารถอยู่ได้เป็นแสนกิโลนะครับถอด ออกมาล้างทุกหมื่นโลถอดล้างใส่ใหม่ถอดล้างใส่ใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ โดยรวมแล้วเราอาจจะใช้เงิน ในการเปลี่ยนกรองน้อยกว่ากรองศูนย์ด้วยซ้ำนะครับ และหน้าตาของมันก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวผ้าใยสังเคราะห์ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ส่วนสีดำนี้น่าจะทำจากวัสดุน่าจะเป็นยางนะครับ ต่างจากของเดิมของศูนย์น่าจะเป็นพลาสติกที่แข็งกว่านี้หน่อยนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเป็นวัสดุเป็นยางอย่างเงี้ยมันน่าจะมีความยืดหยุ่นมากกว่า เดี๋ยวเราลองไปใส่กันครับ วันนั้นเพิ่งเป่าเพื่อนอีกอะ มันจะรู้สึกจังหวะไหนเวลา
คันเร่งมันจะดีกว่าเดิมพี่คันเร่งมันจะแบบ ติดมือกว่าเดิม
ครับกลับดีๆเจอกัน โอเคเรามาลองกัน ออกตัวก็โอเคอยู่นะ รู้สึกเหมือนแบบว่ามันบิดติดมือขึ้นนะครับ เนี่ยยิ่งช่วงประมาณแบบเกือบขึ้น100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เฮ้ยเอาเรื่อง แค่เปลี่ยนกรองอากาศเฉยๆมันก็รู้สึกถึงความแตกต่างนะ มันไม่ได้แตกต่างมากแต่ว่าก็มีความรู้สึกว่ามันดีขึ้น ก็ดีนะ กับการเปลี่ยนแค่นี้แล้วแบบว่ารู้สึกว่า มันเห็นผลว่ามันต่างจากเดิมมันดีขึ้นไม่มากก็น้อยอย่างน้อยถ้ามันมีความรู้สึกว่ามันดีขึ้นมันก็โอเค เหมือนขับสนุกขึ้นเยอะนะครับ รอบต้นก็มีความรู้สึกว่ามันดีขึ้นนิดหน่อยแต่ว่ารอบกลางอะช่วงประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเวลาเราเร่งแซงเราเร่งเครื่องเงี้ยมัน smooth ขึ้นนะครับมันเร่งได้ดีอะ เหมือนคันเร่งมันติดมือมากขึ้นนะครับ แต่ว่าสำหรับรอบปลายเวลาขับเร็วๆนี่ เดี๋ยวค่อยมาลองอีกทีละกันครับเพราะว่า เราไม่ได้วิ่งถนนใหญ่รถโล่งๆถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะลองดูแล้วจะมารีวิวให้ฟังอีกรอบหนึ่ง ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปว่าเราจะไปออกทริปไปเที่ยวที่ไหนกันแล้วเจอกันครับ